เฮ้ยช่วยด้วยหนูโดนยิงโอ้ยหนูจะตายแล้ว ช่วยหนูด้วยครับหนูโดนยิง
ไหนอะ
ช่วยหนูด้วยหนูจะตายแล้ว หนูโดนยิงนะเนี่ย ยิงหนูด้วยอยู่ในบ้านฝั่งนู้น
มันอยู่ไหน
ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลย มันอยาก
จะดาวแล้ว
มันยิงหน
จะดาวแล้วจะดาวแล้วโอ้มันหน่อย
ู มันยิงหนูมันอยู่ข้างบนนี่ไง
มันโดดลงน้ำแล้ว อ้าวแตกเลย
มันตายเลยอ่ะ ตีแล้ว
แตกเลย
เฮ้ยใครหัวเราะเราเดี๋ยวก็ตีเลยอ่ะ ตีเลยนะไม่ได้นะ เฮ้ย IW เล่นเปล่า
พี่เล่นไหมล่ะพี่เล่นเลย
No no ไม่เล่นเล่นปืนคู่อยู่
ไม่เล่นก็ผมเล่นก็ได้
มาเอา
เฮ้ย SVD
เอาเร็วมาเอาเร็ว
SVD
นี่เราก็บินขึ้นไปใหม่บินขึ้นท้องฟ้าใหม่ ไปยิงมัน
มันเป็นยังไงอ่ะ
เข้าไปรูไปเลยมันก็บินไปบินตรงนู้นดีกว่าไหมเนี่ยบินตรงพี่ดีกว่าไหมบินอยู่บนป้ายยิงบนป้ายดีกว่า ปืนโกงโกงมาฉุนก่อน
มันขึ้นยังไงอ่ะ
เข้าไปกดใช้ดิ ธรรมดามีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
โอ้ใคร
โคตรเท่เลย
โอ้ใครใหญ่
เฮ้ยแล้ว เราถือกระทะได้ยังไงเนี่ย เราถือกระทะ
ไอ้เหรอเราไม่ถือสไนเหรอ
นี่ไงโดดร่มถือกระทะ
นี่ไงเดี๋ยวก็ขึ้นไปตรงนี้ไงไปอยู่ตรง้พีค
โอ ถือสไนด์ได้ด้วย
ไปอยู่บนพีคเร็ว
ไปเยอะ
มิวกี้มาเร็วต้องไปเก็บเห็ดอีก ไปล้อเลียน
อะไร
ไปล้อเลียนนะแต่โดนนะ
ดีใจตั้งนานนะ
อ้าวมิวกี้ตายแล้วเหรอ โตแล้วมิวกี้ตายแล้วอยู่กับเพื่อนเพื่อนชื่อ Next Gen 8เพื่อนชื่อ Next Gen 8
อายายา โอ้ยโย
มิวกี้ตายแล้ว เฮ้ยลืมพันยำมอง
แล้วหมด
เฮ้ยใครยิงอย่างใครอะ
เฮ้ย
บิน
อายายา
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เขาไม่ได้เสียงเด็กอ่ะ
ใครทำอะไรอะ เฮ้ยใครเลยอะจะทักรักเธอเปล่า
เออเบอร์หนึ่งเลย
เออทัก
เบอร์ชี เบอร์หนึ่งตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเข้าอุโมงค์ดีกว่า
เบอร์ชีเยอะ
เข้าอุโมงค์ไปเที่ยว
ไม่ ใช่เด็กเล่นทั้งนั้นเลยเหรอ
เขา เขาอายุ10 ขวบเขาชื่อปีโป้
เฮ้ยใช่หรือ เขาชื่อปีปี้
ขอชื่อขอชื่ออะไรดี
โอ้บินสูงจังเลย
เขาชื่อ อะไร อืม
ว้าวบินสูง บินไปอยู่บนป้ายได้ไหมเนี่ย
ตีเด็ก
เฮ้ยบินขึ้นไปไม่ได้ป้ายสูงกว่า บินไปต้นไม้ดีกว่า
อืม
อืมมีปีกบินด้วย
ไหนอะเห็ดหายไปไหนอะ
โอ้
เฮ้ยเห็ดอยู่นี่เองเขาบอกว่าตาหนึ่งต้องเก็บเห็ด5 อัน quest
อุ้ยมีคนยิงเรา
เฮ้ย เจ็บไหมเฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
เขาอยู่ข้างบนน่ะ นี่เขาอยู่ตรงเฮ้ยมีตู้อะไรด้วยอะตู้ผลิตปืนซื้อปืนได้ด้วยเฮ้ย มีปืนขายด้วย
มี
เฮ้ย อะไรเนี่ยกล่องโคโน่สีชมพูเกเทพกิจกรรมเอาเหรียญมาแลกดิไหนเหรียญอะไรอะ
กินคงก่อนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไหนเอามาดูดิโยนมาดูดิ เฮ้ยโยนได้ด้วยเหรียญอะไรเนี่ยดูดิ เฮ้ยซื้อของได้ด้วยซื้อสโคปได้ด้วย เฮ้ยซื้อกล่องได้ด้วยกล่องอะไรไม่รู้เอาเหรียญจากไหนอะ เอาเหรียญมาจากไหนอะ กันตายห่าเหรอ เอาเหรียญมาจากไหนหรอ ไหนอะเขาอยู่ไหนกัน มีคนอยู่ตรงนี้ มีเหรียญให้เราเปล่า เฮ้ยเขามีเหรียญด้วยโอ้ยโอ้ยยาเต็มเลย
อืม
โอ้ในศพมียาด้วยมีเหรียญด้วย เฮ้ยได้ยา
อ้าวหัวแตกเลย พันยากร
เฮ้ยใครบินมา
นั่นจิ
เสียงเหมือนคนบินได้เลย มีปืนบอมด้วยนะเฮ้ยมีเหรียญตกในเต็มเฮ้ยไปแลกของก่อน เหรียญแรก
เรียกที่ไหน
นี่ไงโทเค็นได้มาจากกล่องศพ เอาไปแลกตู้ ดูซิได้อะไร เราสงสัยมานานแล้ว ตู้อะไรไม่รู้เนี่ยตู้เนี้ย ตู้อะไรก็ไม่รู้ เหรียญปริศนากับตู้งงง ถ่ายรูปไว้ก่อนเป็นหลักฐาน
นี่เรามีเหรียญเยอะเลย
นี่ไงเอาไปแลกกล่องอะไรไม่รู้ กล่องสำเร็จ กล่องอะไรไม่รู้
นี่เรามีเหรียญเรามีเหรียญให้
กล่องทิ้งไม่ได้กล่องทิ้งไม่ได้เอาไปแลกดีเผื่อได้ของ ไปแลกดิ
นี่มี เหรียญให้
ไหนอะได้7 อันนะเอาแลกอีกกล่อง แลกกล่องได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยกล่องโคโน่สีชมพู แล้วเราถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อน ฉันรอดูจบเกม จะให้รางวัลอะไรเรา เพื่อนตายแล้วนะไอ้วอเปล่า
มีเอาเงี้ยวมีเงี้ยว
เจ็ดลูกมันนะ
เราจะไปตามหาดราก้อนบอล
คนแก้จะเปล่า เฮ้ยไอวออีกแล้วเนี่ย แล้วมันตายเลยนะมันโดนยิงอัดตัวตายเลย MB40 เราจะมาสู้ปืนคิด ปืนคิด คิดมาก เฮ้ยมันมีที่วาร์ปด้วยเล็กๆอ่ะนั่นน่ะ
อันไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้เหมือนมีคนอยู่ข้างบนเลยอ่ะ เป็นวงวาร์ปอ่ะ มันเป็นวงเล็กๆเหมือนใครบินอยู่ มันเป็นกล่องกล่องทำอะไรได้ มันบอกไม่สามารถทิ้งได้เนาะ
เอาไปแยกของ
แค่ของเยอะ
แน่ๆเลย
เป็นแยงว่าแล้วก็ ยิงบอทแล้วก็ได้เหรียญไปแลกของได้ดิ เฮ้ยนี่วงอะไรไม่รู้วงวาร์ปเฮ้ยบินมาอยู่หลังคา ตกใจหมดเลย ว่ามันวาร์ปมันนี่ได้ด้วย เฮ้ยตรงนั้นก็มีที่วาร์ป เฮ้ยดูดิ ป้าเราไป ดูของใน drop ยัง
อืม
079 ทวีดี มีM7 ของแจ่ม ไปเร็วไปเร็วเราไปพีกันดีกว่าไปอยู่บนหลังคาพีกัน กลับบ้าน
เย่ นี่มีวัดกันไปหมดเลย
เดี๋ยวอยู่ จะไม่วาร์ปเราจะไปวาร์ปบนพีค
นี่ไง
เฮ้ยเขาฆ่าใหญ่เลย
มีด้วยเหรอ
ใช่แล้วเราต้องไปฆ่าข้างบน เฮ้ยเรามีรถด้วยนะรถคันใหญ่ โอ้ยกระสุนชนะเอาไป เอาเก็บยาไม่ได้ เก็บแร่มาเยอะเลยจ้ะ เก็บกล่องน้ำหนักเยอะเหรอ ได้บินเหนือหัวเรา เราต้องไปดูว่ามันคืออะไร ไปเร็วขึ้นรถมา เลสโก
เจสโก้
มันต้องมีคนจองแน่เลยอ่ะ เราขึ้นหลังคาเราจะได้เปรียบมั้ง ไปที่รถในรถช้างนะ ขึ้นไปอยู่บนป้ายไหม
นี่มีวาร์ปด้วย
ไงเราขึ้นไปอยู่บนป้ายนี้เราค่อยลงมาไปเที่ยว
<laughs>
บินได้ดู นี่อยู่ป้ายไหม
เดี๋ยวต้องขึ้นไปบนป้าย แล้วเราจะลงยังไงเนี่ย
เฮ้ยขึ้นไปบนโดรนดีกว่านี่ไงโดรนบินอยู่เรา
แล้วเราจะบินยังไงอ่ะ
เอาไว้โดรนไปแล้วนี่ไงลงมาตรงนั้นแหละ
จะลงยังไงเนี่ย
นั้นอยู่ตรงนี้เอง
เราจะลงยังไงเนี่ย
เฮ้ยคนยิงโดนหาย
ง่วงเงี้ยวอ่ะ
นอน
นอนบนป้าย
เรานอนอยู่ ไม่มีใครมาเลย โอ้ยเจ็บแผลจังเลย นอน อร่อยอร่อย ไม่มีใครเลย ต้องลงแล้วล่ะ
นั่นน่ะจิไม่เห็นมีตังค์เลย
ปล่อยแล้วเฮ้ยยังไงคนซ้ายมือบ้านโรงเรียนวิ่งอยู่เห็นไหมโรงเรียนจะวิ่งอยู่ยิงหน่อยสองตัวเลยโรงเรียนยิงหน่อยมันจะมาแล้ว ห้องน้ำตัวหนึ่ง ไปช้าใช่
ตายหมดตายหมดแล้ว
แต่หมดแล้ว แน่ใจแน่ใจ ตัวที่สองคนเองได้เหรียญด้วยแล้วเหรียญไปแลกที่ไหนอะ ไอ้ เฮ้ยเหรียญเอาไปแลกไหนได้อีกอะ เฮ้ยมันใส่อันนี้ได้ด้วยเก็บเสียงได้ด้วยอะ ไหนลองยิงตอนเก็บเสียงที่รสชาติจะเป็นยังไงเฮ้ยเสียงจะเป็นยังไงไม่ใช่รสชาติ มันมีเสียงเก็บเสียงด้วย มีคนยิงหนูซ้ายมือบ้านโรงเรียนเอ้ยบ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียว บ้านเขียวยิงหนูจะด้วย เฮ้ยมันยิงใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยยิงตัวเอง ไปแล้วไปแล้ว เจ็บจังเลยยิงโดนตัวเอง เจ็บไหมอ่ะ มาแล้วเดี๋ยวไปเจาะไอโวให้ จากขมตายเหรอ ไปแล้วจากขมตายแล้วรถชน แต่ขมเป็นลมแล้วอุ้ย มันไม่มีตู้แล้วว่าตู้ไว้ที่ไหนอ่ะ มันเหรียญมีแต่ไม่มีตู้แล้ว เหรียญได้มาเป็ดป๋อง อันนี้มีเหรียญตู้ให้แลกเหรียญแล้ว เสียงใครชักปืน เฮ้ยใครยิงหนู ยิงหนู เฮ้ยเพื่อนยิง ไปหาตู้แลกของคนเฮ้ยนี่ไงเจอคนแล้ว
เชฟ
อ้าวตายแล้วเหรอ ตายเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อุ้ยได้ล่มด้วยกล่องได้ล่ม ไม่รู้ กล่องเปิดมาได้ล่มแรนดอมได้เมื่อกี้ โคตรเจ๋งอ่ะไอของรางวัลอ่ะ ได้รางวัลด้วยได้ล่ม นี่ได้ล่มมา โคตรเท่เลยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป ให้พระเยซูดู เย้ ได้ล่มโคโน่มา โอเคครับทุกคนอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมตรงนี้นะไอที่เขียนว่า12วันตรงเนี้ยเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้เรารับภารกิจตรงนี้ได้เห็นป่ะเขาเรียกโอเค3ครั้ง ก็รับเลยแล้วก็มันก็จะไปเติมในภารกิจอะไรไม่รู้มัน ก็รับอันนี้อีกว้าวได้ตาด้วยเห็นไหมแล้วก็ได้แท่งอะไรแท่งวับ นี่เห็นไหมมันก็จะบอกว่าเรามีอะไรเท่าไหร่บ้าง โอ้ภารกิจจะถูก reset ทุกวันเนาะมันก็จะเหมือนเดิมเลยให้ค่าคนแล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็ นี่เราไปเล่นมาแล้วนี่ก็เล่นแล้ว รางวัลเราเอง ยังไม่มาอันนี้ร้านค้า เฮ้ย เราสามารถแลกนี้ได้ อันนี้เปิดหรือยังเฮ้ยอันนี้ยังไม่เปิด มีชุดเจ๋งๆด้วยนะเห็นไหมเฮ้ยโคตรเท่อะแบบใส่เผยอะ เราก็แลกได้เผื่อได้กระทะเอาแลกเลย ตกลง เรียกว่าสุ่ม อ้าว เฮ้ยได้กระทะเร็วเฮ้ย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 ดวงดีเกิน หลังจากนั้นพอเราได้กระทะแล้วเราก็ ไปดูซิว่ากระทะมันเท่แค่ไหน ดูก่อน กระทะโคโน่นี่ แต่ว่ามันถือใน เรียกว่า ในยอบบี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย มันไม่มีเครื่องหมายที่ถูกแบบนี้ แต่ก็ใส่ไปแล้วกันที่ดีโคโน่โอเคนะก็อย่าลืมมา ของ quest นะ